หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชีย และมีผลงานที่เป็นที่จดจำมากมาย ชีวิตในวัยเด็กและการเข้าสู่วงการ หลินชิงเสียเกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน คศ หนึ่งเก้าห้าสี่ ที่เมืองซินจู ไต้หวัน เธอไม่ได้เข้าสู่วงการจากการประกวดนางงามเหมือนดาราดังคนอื่นๆ แต่ถูกแมวมองค้นพบโดยบังเอิญในขณะที่เดินเล่นกับเพื่อนที่ซีเหมินติง ซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งชื่อดังในไทเป ตอนนั้นเธออายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอคือ Outside the Window หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ยุคที่ทำให้ชื่อของหลินชิงเสียกลายเป็นตำนาน เธอสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชม ด้วยการรับบทตงฟางปู้ป้าย บุรพาไม่แพ้ในภาพยนตร์เรื่อง Swordsman ทู เดชคัมภีร์เทวดา สอง หนึ่งเก้าเก้าสอง ซึ่งเป็นบทชายข้ามเพศที่ทรงพลัง และมีเสน่ห์อย่างเหลือเชื่อ การแสดงที่ยอดเยี่ยมของเธอในบทนี้ทำให้เธอได้รับการยกย่อง และเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งเอเชีย
เฉินหลง หรือแช็กกี้แชน หรือชื่อจริงว่า เฉินกังเซิง เป็นหนึ่งในนักแสดง ผู้กำกับ และสตันท์แมนที่โด่งดังและมีอิทธิพลมากที่สุดในวงการภาพยนตร์ระดับโลก ชีวิตช่วงต้น เฉินหลงเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน คศ หนึ่งเก้าห้าสี่ ที่ฮ่องกง ในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน ตั้งแต่เด็กเขาถูกส่งไปเรียนที่โรงเรียนงิ้วปักกิ่ง หรือ China Drama Academy ซึ่งฝึกฝนอย่างหนักทั้งการแสดง การร้องเพลง การแสดงกายกรรมและศิลปะ เฉินหลงมีผลงานภาพยนตร์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง ตลอดอาชีพการแสดงของเขา นอกจากงานแสดง เขายังเป็นผู้กำกับ ผู้อำนวยการสร้างและนักร้อง เขาได้รับรางวัลเกียรติยศจาก Academy Award ในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อเป็นการยกย่องความสำเร็จและคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์โลก
เหอเจียจิ้ง หรือเคนนี่โฮ เป็นนักแสดงชาวฮ่องกงที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากบทบาทจัน หรือจัสติสเบลซึ่งออกอากาศในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และกลายเป็นบทบาทที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำของผู้ชมทั่วเอเชีย รวมถึงในประเทศไทยด้วย ประวัติชีวิตช่วงต้น เหอเจียจิ้ง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ฮ่องกง ในครอบครัวที่ยากจน เขาต้องเผชิญกับความลำบากตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อพ่อแม่หย่าร้างกันตอนเขาอายุเพียง ห้า ขวบ ทำให้เขาต้องย้ายไปอยู่กับคุณยายและพี่น้อง เขาเคยทำงานพิเศษหลายอย่าง เพื่อหาเงินช่วยครอบครัว รวมถึงการทำงานในสถานฌาปนกิจศพ เพื่อเป็นค่าเล่าเรียนในต่างประเทศ ปัจจุบันเหอเจียจิ้งผันตัวออกจากวงการบันเทิงเต็มตัว และหันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสุขภาพ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในประเทศจีน เขายังคงรักษาสุขภาพและรูปร่างให้ดูดีอยู่เสมอ ทำให้แฟน ๆ ที่ได้เห็นเขายังคงชื่นชมในความหล่อและแข็งแรงของเขา แม้จะอายุมากกว่า หกสิบ ปีแล้วก็ตาม
พุ่มพวง ดวงจันทร์ มีชื่อจริงว่า รำพึง จิตหาญ เกิดวันที่ สี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่ ที่จังหวัดชัยนาท แต่เติบโตในจังหวัดสุพรรณบุรี ครอบครัวมีฐานะยากจน เธอเริ่มประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ แปด ปี และชนะการประกวดหลายครั้ง เมื่ออายุ สิบห้า ปี เธอได้เป็นลูกบุญธรรมของไวยพจน์เพชรสุพรรณ และเริ่มเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งอย่างจริงจัง ผลงานเพลงแรกคือ แก้วรอพี่ และได้มีผลงานเพลงดังมากมาย จนได้รับการขนานนามว่าเป็น ราชินีเพลงลูกทุ่ง เธอเป็นศิลปินที่มุ่งมั่น และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แม้จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็ใช้วิธีครูพักลักจำเนื้อเพลง จนสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างลึกซึ้ง พุ่มพวงดวงจันทร์ เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ขณะอายุได้ สามสิบ ปี แต่ผลงานและชื่อเสียงของเธอ ยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงมาจนถึงปัจจุบัน
หวังจู่เสียนเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ไต้หวัน เธอเป็นนักแสดงและนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ หวังจู่เสียนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการถ่ายโฆษณาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี จากนั้นจึงได้เซ็นสัญญากับค่ายชอบราเธอร์สในฮ่องกงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เธอมีผลงานภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จักมากมาย โดยเฉพาะบทบาท เนี่ยเสี่ยวเชียนในเรื่อง โปเยโปโลเย A Chinese Ghost Story หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ทำให้เธอโด่งดังไปทั่วเอเชีย นอกจากนี้ยังมีผลงานเด่นอื่น ๆ เช่น คนตัดคน God of Gamblers หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า City Hunter หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และนางพญางูขาว Green Snake หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หวังจู่เสียนตัดสินใจอำลาวงการอย่างถาวรในปี สองพันสี่ หลังได้รับผลกระทบทางจิตใจจากการเสียชีวิตของเลสลี่จาง เพื่อนสนิทของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ย้ายไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ที่เมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา และปรากฏตัวต่อสาธารณะเป็นครั้งคราวเท่านั้น
จัสติน บีเบอร์ เกิดวันที่ หนึ่ง มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ประเทศแคนาดา มีชื่อเต็มว่า จัสติน ดรู บีเบอร์ จัสติน บีเบอร์ มีพ่อชื่อเจเรมี่ บีเบอร์ และแม่ชื่อแพตตี้ มาเลต และมีน้องต่างมารดาสามคนคือ แจสมิน แจ็คสัน และเบย์ รวมถึงมีน้องสาวบุญธรรมอีกหนึ่งคน คือแอลลี่ ซึ่งเป็นลูกติดของภรรยาใหม่พ่อเขา เขาเริ่มเข้าสู่วงการเพลงด้วยการโพสต์วิดีโอ ร้องเพลงลงบน YouTube และได้รับการค้นพบโดยสกูตเตอร์ บราวน์ผู้จัดการส่วนตัวของเขาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี หลังจากนั้นได้เซ็นสัญญากับค่าย อาร์ บี เอ็ม จี Records และออกอัลบั้มแรก My World ในปี สองพันเก้า ซึ่งมีเพลงฮิตมากมาย รวมถึงเพลง Baby ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกให้เขา เส้นทางอาชีพ ปี สองพันสิบ ออกอัลบั้มเต็มชุดแรก My World สองจุดศูนย์ และมีภาพยนตร์สารคดีสามมิติเรื่อง Never Say Never ปี สองพันสิบสอง ออกอัลบั้ม Believe ที่มีแนวดนตรีที่โตขึ้น ปี สองพันยี่สิบ แต่งงานกับนางแบบสาวเฮลี่ บีเบอร์ แฮร์รี่ บีเบอร์
มารายา แครีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่เมืองฮันติงตัน รัฐนิวยอร์ก เธอเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาลูกสามคน พ่อของเธอ อัลเฟรด รอย แครี เป็นวิศวกรการบินเชื้อสายแอฟริกันอเมริกัน และเวเนซุเอลา ส่วนแม่ แพทริเชีย ฮิกกี้ เป็นครูสอนร้องเพลงเชื้อสายไอริชอเมริกัน ชีวิตวัยเด็กของเธอค่อนข้างลำบาก เนื่องจากปัญหาการเหยียดผิวที่ครอบครัวต้องเผชิญ พ่อแม่ของเธอแยกทางกันตั้งแต่เธอยังเด็ก และมารายาอาศัยอยู่กับแม่เป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่วัยสามขวบ มารายาได้เริ่มร้องเพลง และแม่ของเธอเห็นแววพรสวรรค์ จึงได้เริ่มสอนการร้องเพลงโอเปร่าให้กับเธอ แต่มารายาก็เริ่มสนใจดนตรีแนวอื่นๆ เช่น อาร์ แอนด์ บี และโซลมากขึ้น เธอเริ่มเขียนเพลงตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมปลาย และได้ทำงานเป็นนักร้อง backup ให้กับเบรนดา เคสตาร์ ซึ่งเป็นนักร้องแนวฟรีสไตล์ในขณะนั้น ก้าวแรกสู่ความสำเร็จ ในช่วงปลายยุค แปดสิบ มาริยาได้มีโอกาสมอบ demo tape ให้กับทอมมี่ โมโตล่า ผู้บริหารใหญ่ของค่ายโคลัมเบียเรคคอร์ดส์ ซึ่งในขณะนั้นเขาเพิ่งออกจากงานปาร์ตี้ของ Sony Music และได้นั่งข้างเบรนดา เคสตาร์ ทำให้เขาได้ฟัง demo ของมาริยาทันที ที่เขานั่งรถกลับบ้าน เขาประทับใจในเสียงของเธอมาก และรีบตามหาเธอ แต่มาริยาก็ได้เดินทางกลับบ้านไปแล้วอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในที่สุด โมโตล่าก็ได้เซ็นสัญญากับเธอ และช่วยผลักดันให้เธอเป็นศิลปินเดี่ยว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อัลบั้มแรกของเธอ Mariah Carey ได้วางจำหน่ายและประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ซิงเกิลแรก Vision of Love ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย และเพลงต่อมาอย่าง Love Takes Time Someday และ I Don't Wanna Cry ก็ขึ้นอันดับหนึ่งทั้งหมด ทำให้เธอกลายเป็นศิลปินคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่มี สี่ ซิงเกิลแรกจากอัลบั้มเดบิวต์ขึ้นอันดับหนึ่ง ยุคทอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Emotions หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อัลบั้มนี้เน้นไปที่ดนตรีแนว อาร์ แอนด์ บี และกอสเปลมากขึ้น ซิงเกิลชื่อเดียวกันกับอัลบั้มก็ขึ้นอันดับหนึ่งทำให้เธอกลายเป็นศิลปินคนแรก และคนเดียวที่มี ห้า ซิงเกิลแรกขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย เอ็ม ที วี Unplugged อี พี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เธอได้แสดงในรายการ เอ็ม ที วี Unplugged และการแสดงสดของเธอได้รับคำชมอย่างมาก โดยเฉพาะการแสดงเพลง I'll Be There เพลงเก่าของวง Jackson ไฟว์ ที่ทำให้เธอได้ซิงเกิลอันดับหนึ่งอีกเพลง Music Box หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อัลบั้มที่ขายดีที่สุดของเธอ ด้วยยอดขายทั่วโลกกว่า ยี่สิบแปด ล้านก๊อปปี้ มีเพลงฮิตตลอดกาลอย่าง Dream Lover และ Hero Merry Christmas หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อัลบั้มคริสต์มาสที่ประสบความสำเร็จที่สุดตลอดกาล เพลง All I Want for Christmas Is You กลายเป็นเพลงคริสต์มาสยอดนิยมที่ถูกเปิดทั่วโลกทุกปี Daydream หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อัลบั้มนี้มีเพลงฮิตติดหูอย่าง Fantasy One Sweet Day ร่วมกับ Boys and Men ซึ่งขึ้นอันดับหนึ่งนานสุดถึง สิบหก สัปดาห์ และ Always Be My Baby ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวเพลงให้มีความเป็นฮิปฮอปมากขึ้น Butterfly หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อัลบั้มนี้สะท้อนชีวิตส่วนตัวของเธอที่เพิ่งแยกทางจากทอมมี่โมโตล่า มีเพลงแนวฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี มากขึ้น เช่น Honey และ My All ซึ่งเป็นช่วงที่เธอเริ่มร่วมงานกับโปรดิวเซอร์อย่างชอน พัฟฟี่คอมส์ ช่วงเวลาที่ท้าทายและการกลับมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน หลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงในยุค เก้าสิบ มาริยาได้เผชิญกับปัญหาหลายอย่าง ทั้งการแยกทางจากค่ายเพลง Columbia Records และการประสบภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์และร่างกาย จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล Glitter สองพันหนึ่ง อัลบั้มประกอบภาพยนตร์ที่เธอแสดงเอง ประสบความล้มเหลวอย่างมาก ทั้งในแง่ยอดขายและคำวิจารณ์ The Emancipation of Mimi สองพันห้า เธอได้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ด้วยอัลบั้มนี้ ซิงเกิล We Belong Together ขึ้นอันดับหนึ่ง และกลายเป็นเพลงฮิตประจำปี เธอได้รับรางวัลแกรมมี่ถึง สาม รางวัลในปีนั้น และพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอยังคงเป็นตัวจริงในวงการ E เท่ากับ M C Square สองพันแปด อัลบั้มนี้มีเพลงฮิตอย่าง Touch My Body ที่ทำให้เธอมีซิงเกิลอันดับหนึ่งถึง สิบแปด เพลง แซงหน้าเอลวิส เพรสลีย์และเป็นรองเพียง The Beatles All I Want for Christmas Is You สองพันสิบเก้า ในที่สุด เพลงนี้ก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Hot ร้อย เป็นครั้งแรกหลังจากออกวางจำหน่ายมานานถึง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นสถิติใหม่ที่น่าทึ่ง Mariah Carey ได้รับการขนานนามว่า Queen of Christmas และยังคงเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรี ด้วยความสามารถในการใช้เสียงร้องในระดับที่ไม่น่าเชื่อ และการสร้างสรรค์เพลงฮิตจำนวนมาก เธอคือตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่
หลิวเตอร์หัว ชื่อภาษาอังกฤษ แอนดี้เลา เป็นนักแสดงและนักร้องชาวฮ่องกง ที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมอย่างมากมานานหลายสิบปี เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งภาพยนตร์จีน และเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพแห่งวงการเพลงฮ่องกง ประวัติส่วนตัวและชีวิตครอบครัว ชื่อเดิมคือหลิวฝูหลง วันเกิด ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่ สถานที่เกิดคือฮ่องกง ครอบครัว เขาเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างลำบาก มีพี่สาวสามคน น้องชายหนึ่งคน และน้องสาวหนึ่งคน พ่อของเขาชื่อหลิวหลี่เป็นนักดับเพลิง ชีวิตสมรส แต่งงานกับจูหลี่เชียน นางงามชาวมาเลเซียในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากคบหาดูใจกันมานานหลายปี ทั้งคู่มีลูกชายหนึ่งคนชื่อแฮนนา ผลงานที่สร้างชื่อเสียง ละครโทรทัศน์โด่งดังเป็นพลุแตกจากบทเอี้ยกล้วย ในเรื่องมังกรหยกภาคสองในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทำให้เขาถูกจัดอยู่ในกลุ่ม ห้า พยัคฆ์ทีวีบี ภาพยนตร์มีผลงานภาพยนตร์มากกว่า เก้าสิบ เรื่อง รวมถึงเรื่องที่โด่งดังในประเทศไทยอย่าง ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ A Moment of Romance ในปี พศ